สวัสดีครับทุกคน วันนี้พบกับช่องนกกระทา Channel ผมได้สั่ง ขาตั้งกล้องมานะครับ ตั้งกล้องมือถือ ตั้งกล้องโทรศัพท์ แล้วก็สั่งใน Shopee เมื่อวันที่ 12 เมษายนที่ผ่านมานะครับ ของก็ได้มาส่งแล้วเมื่อกี้ ผมก็ว่าจะมารีวิวให้ทุกคนดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ขาตั้งกล้องมือถือหลักร้อยนะครับ มาดูกันเลย เสร็จแล้วก็จะเป็นกล่องประมาณนี้นะครับ มาดูเลยครับว่าข้างในมีอะไรกันบ้าง แล้วก็จะออกมาก็จะเป็นถุงนะครับสำหรับใส่ขาตั้งกล้อง แกะกันเลย หนึ่งชิ้นนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้น่าจะเป็นที่สำหรับใส่มือถือนะครับ อันนี้ครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะปรับนะครับ นี่ขยายนะครับ มันก็จะมาแบบแยกชิ้นส่วนมา ก็ไม่แน่นนะครับ ก็ให้เรา แล้วก็มาประกอบกันนะครับผม ประกอบแบบนี้นะครับ แล้วก็ขันให้แน่นนะครับ หมุนให้มันแน่นๆนะครับ เพื่อจะได้มือถือเราไม่หล่น หรือกล้องเราจะได้ไม่หล่นนะครับ ตัวนี้ก็จะหลวมๆหน่อยนะครับ แล้วก็หมุนเข้านะครับ หมุนง่ายๆ ประกอบง่ายๆครับ นี่นะครับสำหรับ มันก็โยกได้นะครับ แต่ว่าถ้าเราจะ ไม่โยกเราก็ขันตรงนี้ให้แน่นๆนะครับ แล้วก็ขานี้ก็ปรับได้นะครับ ขานี้น่าจะปรับได้นะครับ ก็คือเปิดออกมา ชั้น 1 ชั้น 2นะครับ นี่คือชั้น 1 นี่คือชั้น 2 นี่คือชั้น 3นะครับ นี่ครับ ก็ตัวนี้จะเป็นที่ล็อกนะครับ ขาสามารถปรับได้ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันสูงมันยาวแค่ไหนนะครับ นี่ก็เสร็จแล้วนะครับ ความสูงน่าจะประมาณ 80 เซนนะครับ ความสูงน่าจะประมาณ 80 เซนติเมตร ครับ ก็จะประมาณนี้ครับผม ก็ จะเก็บเราก็ปลดล็อกตรงนี้นะครับ นี้ก็เก็บเสร็จแล้วครับผมตอนนี้ก็ตรงนี้ก็ดัดผักขึ้นเลยนะครับ โอเคนั่นก็ใช้ได้แล้วครับผม ก็ขยับได้นะ จะถือแบบนี้ก็ได้นะ ก็ผมว่าก็สะดวกสบายสำหรับ มือใหม่ถ่ายคลิปหรือทำวิดีโอหรือถ่ายภาพนะครับ ก็ โอเคอยู่นะครับ ก็สมราคาที่สั่งมานะครับ มันก็ไม่แพงแล้วก็ แข็งแรงทนทานพอประมาณนะครับผม ท่านใดที่สนใจหรือชอบที่ผมมารีวิวที่ผมสั่งซื้อนะครับ ก็เข้าไปเลือกดูที่ Shopee ได้เลยนะครับ ราคาหลักร้อยเท่านั้นเอง ถ้าอยากรู้ว่าอันนี้ รุ่นอะไร แบบไหนให้คอมเมนต์มาถามผมนะครับผม เพราะว่าผมมารีวิวส่วนตัวของผมเองที่ผมสั่งมาใช้นะครับผม ก็พอใจครับ ตรงนี้นะครับ อีกนิดนึงนะครับ ผมเพิ่งมองเห็น จะมีที่วัดน้ำนะครับ ว่าเราตั้งขากล้องตรงหรือยังนะครับ ตรงนี้ อันนี้ก็ดีมากเลยนะครับ เพราะเราจะได้รู้ว่าเราตั้งตรงหรือไม่ตรงนะครับ อันนี้เพิ่งเห็นเมื่อกี้ครับผม โอเคกันครับ ทางเราก็ขอจบอย่าลืมกดกระดิ่ง แล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจทำคลิปหน้า ที่นกกระทา Channel นะครับ เป็นช่องใหม่ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ ก็บ๊ายบายแค่นี้นะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ